อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X ดัมซิ่งครับผม อ่ะ วันนี้พามาดูบ่าวนนท์หน่อยครับ มา อ่าเฮ้ยเป็นไรอ่ะ ฮะ โอ้ได้ดันตูดเหรอ ฮะรถนนท์เป็นไร รถนนท์เป็นไร อือ อือ โอ้ติดแล้วเว้ยโอ้รถสตาร์ทไม่ติดเหรอ โอ้กำ กำ สงสัยว่าแบตรถหมดครับ ไม่ได้วิ่งหลายวันครับจอดไว้อ่ะ นี่แหละ เออกำ ถามตรงนี้รถเป็นไร เป็นไร
แบตหมด
แบตหมด นู่ หาเอ้ยโทรศัพท์
ไปเอารถดำไป
ไปไหน
สายหกไง
ไปเดี๋ยวพี่เอกดับรถก่อน เฮ้ยไม้กระสั่นผมเป็นไรวะ ฮะ แบตหมดเหรอ ไม่หมดนะเป็นไรวะ เฮ้ยไม้กระสั่นมีปัญหาแล้วเนี่ย เออจริงนะเนี่ย แป๊บหนึ่งครับทุกคน โอ้ไม่ได้
ซื้อขั้วแบตก่อน
ไม่ได้วิ่งหลายวันไป
ไปไหนที่สายหกก่อนเดี๋ยวผมไปซื้อขั้วแบตก่อนไปก่อน
ไปกับบ่าวนนท์นี่แหละ
รถรกครับรถรกโอ้ เปิดแอร์ได้ไหมวะถ้าไม่มีแบต
ลองดูเลยล่ะ ได้ จานชูโทรมาหาพี่เอกอยู่
ว่าอะไร
จะมาไหมเนี่ย
อาจจะไม่ได้ไป
มาซื้อเหยื่อปลอมมาให้ด้วยเด้อ
เสร็จแล้วมั้งนี่วันนี้
โอ้กดได้ได้โรงงานตอนบ่ายเมื่อวานบอก
อืม อ้าวทำไมว่าตอนไหว
อ้าวเขาต้องตัดหญ้าก่อนดิเขาว่า
บอก
เออ
อืม
เห็นดูในคลิปอะ
ไม่ได้ขับตั้งนาน
นานนะ
สี่ห้าวันอ่ะ โอ้เบรกห่าง
ไปนานไหมนี่ ไม่เพื่อตาได้ออกโรงพยาบาลพี่ก็ได้มารับตา
นั่นแหละไม่นานหรอกก็เอาสักสองสามคลิปเลย
เออเนาะ มันตอนนี้รอหมอมาตรวจไม่รู้หมอมาตรวจตอนไหนไม่รู้สามสี่โมงเนี่ย นี่
ขับก็ นานๆออกดินครับ
ไม่ได้วิ่งหลายวันครับ เช้ามารถสตาร์ทไม่ติดเลย จำ
เราไปสัก
ขนาดเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ก็สตาร์ทอยู่ไม่ใช่เหรอ
สตาร์ทผมก็ว่า นอนเมื่อคืนพรุ่งนี้สตาร์ทไม่ติดแน่นอนเลย
เฮ้ยรถวัยรุ่นอยู่นี่ว่ะ
อะไร
บ้านอาหิง
ฮะ ผมไปวัยรุ่นมารอพี่แซมที่นี่ครับ
สงสัย นี่ครับเอาเจ้ามาขาวมาวิ่งมั่งครับ เดี๋ยวสตาร์ทไม่ติด
พาเลาะครับวันนี้พามาข่าวเลาะ
พามาขาวแล้ว โอ้โหสวยสุดจัดเลย
โอ้ กันชนสองพันยี่สิบเลย
เออพี่เอกเห็นขับไปกี้เลยนะ
ฮะ
หน้าหน้านี่แหละแต่ใส่กันชนสองพันยี่สิบ
อันนี้ก็กันชนสองพันยี่สิบเลยมันเป็นไฟสองดวงข้างล่างใช่ไหม
อืม ไม้กันสั่นเป็นอะไรวะมันทำไมร้อนวะ
มันชาร์จแบตมายัง
ชาร์จมาแล้ว
จอดหน้านี้ได้ไหมวะ
ได้
น่าจะได้
เออมันร้อนวะพี่มันร้อนทำไมมันร้อนวะ มันร่วงเมื่อกี้หรือเปล่า
มันตกเหรอ
อืม
อ๋อ
ตกจนอันนี้หันมาอย่างเงี้ย เมื่อกี้เอาเบรกรถอะ กำ
ไม่ใช่หรอก แค่ตกตกแรงไง
แค่เอาตั้งไว้นี่ใช่ไหมแค่ร่วงมาข้างหน้าแค่นี้เอง
ไม่น่าจะเกี่ยว
อืม ดูดีๆมันตัดเสย นี่ครับเอามาขามาวิ่งครับ เนื่องจากไม่ได้วิ่งหลายวัน อ้าว เออไม้กันสั่นผมร้อนว่ะอยู่ดีๆมันร้อนเป็นไรวะ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ